สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ก็หลายท่านก็คงได้ดูคลิปแล้วนะครับก็จะมีการ แข่งนกขึ้นนะครับในทีมงานของผมนะครับจัดแข่งกันเล็กๆนะครับถือว่าเป็นครั้งแรก นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับในการ ลองจัดแข่งลองดูนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะมีปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าตามมาก็ต้อง ถือว่าครั้งแรกถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับวันนี้นะครับก็ได้ยินเขาว่าทีมงานผมนี่ต่างคนก็ต่างออกซ้อมกันนะครับเริ่มออกซ้อมกันแล้วนะครับออกไล่นกตัวเองนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ 2-3 วันเท่านั้น นะครับซึ่งวัน อาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นวันที่ลงแข่งนะครับวันนี้ผมก็ได้โทรหาทีมงานนะครับหลายคนมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างโกบ้างนะครับพ่อเกียรติพ่อกองนะครับ เซียนสดใสนะครับต่างก็เอานกตัวเองนั้น นะครับออกฝึกนะครับวันนี้ก็เลย มาหาช่างโกก่อนนะครับเพราะว่าช่างโกก็จะออกฝึกเหมือนกันนะครับมาเยี่ยมบ้านช่างโกอีกรอบหนึ่งครับผมนี่ช่างโกครับผมสวัสดีครับ โอ้เป็นไงช่างโก
ครับ
ออกฝึกใช่ไหมนี่จะออกฝึกแล้วใช่ไหมนี่
บ่ครับบ่ได้ออกหรอกมันค่างาน
เอ้าวันนี้ไม่ได้ออก
ครับ
ตอนแรกว่าจะออกไปกับพ่อเกียรติอยู่เนาะ
ครับ
ตอนนี้พ่อเกียรติอยู่ที่ไหนนะอยู่
วัดเกาะ
วัดเกาะ นะครับแต่ว่าช่างโกตอนนี้ติดงานเข้ามา
ครับ
ก็เลยไม่ได้ออกครับก็จะหาเวลาไปซ้อมอยู่เนาะหรือไม่ซ้อมแล้วตอนนี้
ไม่ซ้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับเนี่ยมั่นใจไหม เป็นไงลูกทีมโอเคไหมครับทีม
อ๋อ
มีใครบ้างนะลูกทีมมีใครบ้างนะ
ตะเบ้เด้
โอ้เจ้าโกอยู่กับผู้จัดการ
ครับผู้จัดการครับ
นะครับ ผู้จัดการกับตาตุลโอ้อยู่กับเซียนใหญ่
ตาตุน
<laughs> นะครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงเนาะวันนั้นแต่ว่าวันอาทิตย์นี้ว่างอยู่เนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็จะ ออกจากช่างโกนี้ก็จะไปหาพ่อเกียรตินะครับอยู่วัดเกาะ นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วได้นกหรือยัง นะครับเดี๋ยวยังไงก็ รอเจอกันอีกเนาะช่างโกเนาะรอเจอกันวัน อาทิตย์ที่จะถึงนี้
ครับ
นะครับมีตัวไหนที่จะเอาไปแข่งไหมเอาตัวเขาใช้ตัวเดียวเองนะ
ครับ
เนาะเอาตัวไหนไปวันนี้คิดว่า
โอ้ยจักครับเอานกปึกบ้า
แน่เห็นว่าเจ้าตัวเมียนี่นี่ไงทีมงานว่าเอาซิโก้ไหมเจ้าซิโก้ไหม
ครับ นี่ได้ครับเจ้าซิโก้
ไหวไหมวันนั้นเจ้าซิโก้เรา ทีมงานนี่
ไหวอยู่ดอกครับ
เนาะ ตาตุนก็แต่ว่าตัวเต็งก็มี ทีม ท่าเดือนะทีมของ
เจโน่
เชนโน่นะเจ้านกหมานะเจ้าบัวแดงเนาะ
ครับ
กับช่างต่อยโอ้คู่นี้ก็ถือว่าหนักเหมือนกัน ทั้งเจ้าจันเจ้าใช่ไหมครับจันเจ้ากับบัวแดงนี่ก็ กอดคู่กันนี่ก็หนักอยู่ผมว่า เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยรอลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปหา
ครับ
พ่อเกียรติก่อนนะครับอ้าวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราเจอกันวันอาทิตย์นะครับผมเอาวันนี้เอาไปก่อนครับผมช่างโกสวัสดีครับ มาหานะครับเซียนท่านแรกนะครับช่างโก วันนี้เป็นไงเห็นผมมาเนี่ยไม่ทำงานเลยครับวันนี้ <laughs> อยากมาด้วยนะครับก็พอดีเลยครับให้ช่างโก
ครับ
พานำทางนะครับเพราะว่าช่างโกจะรู้พื้นที่ตรงนี้ดีนะครับตอนแรกว่าจะทำอะไรช่างโกตอนแรกว่าจะออกเหล็กใช่ไหม
ครับ
<laughs> เห็นผมมาก็เลยว่ามาด้วยไม่ทำงานแล้วใช่ไหมวันนี้
ครับผม
<laughs> อันนี้แหละครับผมความชอบความอะไรน้องมันก็เป็นธรรมดาครับผมเมื่อเจอทีมงานมันก็อยากมาด้วยกัน นะครับนี่พามาหา ไม่รู้ว่าเป็นยังไงใช่หรือเปล่า
เรื่องเล่าเรื่อง
นะครับ นะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ มาอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่า
แล้วจะขึ้นไปทางไหนนี่จะไปทาง
ใช่หรือเปล่า
แมนแมน
ฮะ
แมน
ไปทางไหนนี่ ฮะไปทางไหนล่ะช่างกู
โอ้แล้วเร็วมาอยู่
โอ้มาอยู่เนาะ
แมนบ่ล่ะ
ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เขามาทิ้งขยะแล้ว <laughs> มาแล้วครับผมพ่อเกียรตินะครับผม
โอ้มาจากตัวเลย
โอ้ครับมาคนเดียวเลยนะครับมาไล่นกครับพ่อเกียรติครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงเนาะครับวันนี้
วันนี้มา เอานกมาซ้อมเหมือนเดิมครับ
เอานกมาซ้อมรอใช่ไหมครับอีกเวลาอีกแค่
ครับ สองสามวัน
3วัน 2-3 วันเท่านั้น พร้อมขนาดไหนครับพ่อเกียรติโอเคไหมครับถือว่า
โอเค โอเคครับ
นกมีไหมครับแถวนี้ครับพ่อเกียรติ
ความจริงมันเยอะนะ
แต่ว่ามันไม่ขันใช่ไหมครับ
ครับ แต่วันนี้ไม่ขึ้น
โอ้ ไม่รู้เป็นอะไรครับผม
มันบ่นั่นเนาะ
จากนี้ไปจะไปที่ไหนครับนี่จะออกไป
ว่าจะโค้งๆมันจะเนี่ยของกาไป
อ๋อ โซนที่พ่อเกียรติเคยมาใส่แต่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แต่
ครับครับ
นานแล้วปีสองปี
วันนี้ก็จะตะลอนนะครับวันนี้มีหลายทีมออกซ้อมนก ผมก็จะตะลอนทัวร์ไปถามว่าพร้อมไหมอะไรยังไงนะพร้อมหรือยังนะครับอันนี้ตัวไหนครับนี่วันนี้
พร้อมครับพร้อม เอา
เอาน้องแปนนะ
ไอ้ น้องแปน
น้องแปนมาเคาะซะหน่อย
ก็
วันนั้นตัวนี้ไหมวันนั้น ไม่บอกอุบไปก่อน
ไม่บอกอาจจะมีซุ่มเด็ดกับน้องแปนก็มี
<laughs> โอ้สู้ไปก่อน โอเค
ครับ
เอาเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเอาก็ต้องขอบคุณนะครับพ่อเกียรตินะครับวันนี้ ที่ ให้ มาถ่ายนะครับจริงแล้วซุ่มมานะครับเดี๋ยวมาคนเดียวไม่บอกใครนะครับแต่ว่าผมตัวตามผมต้องมาให้ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ที่
ครับ
13นะครับเดี๋ยวสถานที่เราค่อยคุยกันในกลุ่มไลน์ครั้งหนึ่ง
ครับ
เนาะพ่อเกียรติเนาะ
นกต่อเยอะนะครับ ต้องหาสถานที่
อ๋อครับโอเคครับ
กว้างหน่อย ไม่ต่ำกว่า
ยังเหลือเวลาอีก2วันอยู่เดี๋ยวเราคุยกันในไลน์กลุ่ม
30 นะครับ ครับ
นะครับผมเอาละครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพบกับทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับผมพ่อเกียรติครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมนี่ครับก็อีกหนึ่งทีมนะครับผมดันด้นมาโอ้ ครับอยู่ที่ป่าที่โคก นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอทีมไหนบ้างนะครับวันนี้ไหนดูซินี่เป็นใครเอ่ย นะครับผมโอ
ชอบไปใช้รถ
้ เซียนใหญ่นี่เองครับผมตาตุนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเซียนใหญ่ครับตาใสสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
โอ้เป็นยังไงบ้างแล้วครับ
โอ้ยไม่มี
ท่านไปเบิ่งดอกใช่แล้วก็
ฮะ
นกเฮ้ย
มา
นกตัวหันจักย่านบุขันนกตัวหัน
ฮะ โอ้หลุดพะเนียดล้ม โอ้ตายแล้วทีนี้
ย่านบุขันอยู่
ใช่แล้วที่นก
ไม่เอานกมาวันนี้เนี่ย
เอา
มาถ่ายคลิปเฉยๆวันนี้
จะมา โอ้
มาตามดูว่าใครไปแอบซ้อมอะไรยังไงบ้าง
แข่งยังไง
แข่ง ตาตุนนี่อยู่ ทีมกับ ช่างโก
อ่า
แล้วก็อยู่กับนาเบ้3 คน
อ่า
ส่วนตาใสนี่อยู่กับ พ่อเกียง พ่อกอง แล้วก็ตาใส3 คน นะครับนะ จะแข่งวันอาทิตย์นี้ว่างไหมครับวันอาทิตย์นี้
ว่างตลอด
นึกว่า
อ้าว
ติดราชการไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ติดราชการเนาะ
บ่มีราชการ
ครับ
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวสถานที่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เนาะ ก็วันอาทิตย์นี้นะครับก็จะมีการแข่งนก
เออ
ครับ ก็เตรียมตัวเอาตัวเด็ดๆไว้มีเงินรางวัลมีถ้วยรางวัลพร้อม
เออ
เงินรางวัลค่าแต่ว่าต้องมีค่าสมัคร
เออ
คนละ200 บาทเอานกตัวเดียวนกต่อมาตัวเดียว
เออ เออ เออ
ห้ามเอามาเยอะ
เออ
เนาะตาตุนเนาะ
เออเออ
โอเค
ตาใส1 ตัวตาตุน1ทุกคนตัวเดียวหมด
เออ
ไม่ใช่ว่าตาตุน7 ตัวอย่างนี้ไม่ไหวเนาะ
ตะเบ้6
สู้ไม่ได้หรอก
ตัววันนี้
นาเบ้มากี่ตัววันนี้
6
6 ตัว <laughs> ไม่เป็นไรวันนั้นเอามาตัวเดียวพอ ไม่ต้องเอามาเยอะนะครับแล้วก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่9 โมงเป็นไงช่างโกเราไม่ได้ซ้อมเลยนะนี่
ได้ยินวางซั่นแล้ว
สู้ไหวไหมล่ะ ไหวอยู่เนาะ
ไหวไหว
เนาะต้องไหวละนกต่อแม่งก็ต้องต่อละ
เราไม่ไหวแล้วก็นอนเฉยๆ
ครับมันไหมช่วงนี้ตาตุ่นมันไหมช่วงนี้
ไม่ เลย
เอามื้อนั้นได้สองตัวบ้าง
โอ้
เอาไปสองตัวติด
ได้2 ตัว
อะไรเนี่ยมา
โอ้มันตาใสนี่มันหรือยังนี่ช่วงนี้มา
โอ้ยไม่หมันไป
จะข้ามปีแล้วนะนี่ตาใส
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วยังไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
โอ้
โอ
ครับครั้บครับครับ
ย คือโทรมาก่อนห้มู่เอกพุ่น
โอ เซียนใหญ่มาอีกแล้วครับผมครับ สุดยอดนะครับนี่ตำรวจนงครับมาแล้วโอ้ เอ้า เปลี่ยนจากสายปินเป็นสายไม้เศร้าแล้วนะครับโอ้
ไปผ้าไป
ครับนี่
เคยเขาผ้าเขามาตัวนี่แก่นโดนเลยเด้
ครับ ใช่แล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่แหละครับผมอีกหนึ่งทีมนะครับเป็นยังไงวันนั้นจัดไหมนี่จะไปจัดกับไหมครับนี่ ไปจัดด้วยไหมตำรวจ
ไป
ไปแน่นอน
ไปแน่นอน
<laughs> ค่ายปตทนี่แหละครับเจ้าของค่ายปตทจะเป็นอย่างไร เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็จะไปอีกทีมหนึ่งนะครับไปหาอีกทีมหนึ่งตัวนี้ก็คือมีคนที่ ซุ่มอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะตามไปก็ไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับตาใสครับเดี๋ยวเจอกันที่
เอาโชคดีโชคดีโชคดี
13 ครับตาตุนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ตำรวจนะครับผมครับเจอกันนะครับวันที่13นะครับเอ้า เดินทางต่อเรา
จะซื้อตัว
เนาะ
เด้อ
ช่างโกเนาะ
อย่าเรื่องยืมไม่หัวเสา
ครับผม ก็มาอีกหนึ่งทีมนะครับผมโอ้กว่าจะดันด้นมานะครับ ดูครับดูผูกเปนอนครับไม่ได้ต่อนกนะครับมาคือมาผูกเปนอนนะครับนี่มาทักทายกับผมพ่อบอกเกียงครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
โอ้ มายังไงเนี่ยครับนี่ผมไม่เคยมานะตรงนี้มายังไงนี่มายังว่ามาเจอ
โอ้
ดันด้นมาหรือว่ายังไงครับนี่หรือยังไง
ดันด้นมาแล้วเนาะ
โอ้มากี่คนครับนี่
สี่คน
สี่คนโอ้ มีใครบ้างครับมีพ่อเกียงพ่อกอง
กองแต่ชานแต่วัด
เอา
นกมีแต่เสียงดีดีจัง ก็จะย้ายไปแต่ตีนโคกบ่ไปเนี่ยง่วงหรอก
ครับก็เลยพวก ไหนพ่อเกียงใส่ตรงไหนครับนี่ ใส่ตรงไหนครับ
ต้นไม้มัน
โอ้ใส่ฝั่งนี้ นะครับทีมนี้นี่ก็มา เดี๋ยวมาซ้อมนกกันอยู่4 คนนะครับผม4 คนด้วยกันมีนี่นะครับ วันอาทิตย์นี้เขาจะแข่งกันแล้วครับไหวไหมพ่อเกียง
นกออกได้แต่เนี่ยนกตัวออกนี่
<laughs> ไหวไหม เอาใช้นกลูกนกก็ได้
มีนกน้ำมูแล้วปล่อยนกตัวละ
เอาแล้วตัวไหนมาครับนี่นกเอานกใหม่มาหรือว่ายังไง
นกใหม่ไม่แอบ
โอ้นั่นแหละก็ไปฝึกพอดี นะค่าสมัคร200 บาทต่อตัวเอาไปคนเดียวเอาไปตัวเดียวต่อหนึ่งคน คนละตัวไปเลยวันนั้น เนาะพร้อมเนาะวันนั้นพร้อมต้องพร้อมละพร้อมไม่พร้อมก็จะเอาเทปใส่ในพะเนียดก็แล้วแต่ละวันนั้น <laughs> ก็ ค่อยไปครับนี่ก็คือนึกว่า ไปไหนไปไหนนะครับวันนี้แยกหลายทีมมากนะครับ โอ้ก็ บรรยากาศดีเนาะพ่อเกียงเนาะถือว่าใช้ได้เลยผมดูแล้วบริเวณนี้นกเยอะอยู่ไหมพ่อเกียงยกนกเยอะเนาะตรงนี้ ลงได้สบายเลยผมว่ามาตรงถ้ามาตรงนี้ก็20-30 ตัวนี้ได้เลยเนาะพ่อเกียงเนาะ ลงได้ก็ถือว่ามาเปิดหูเปิดตาในอ่าวใหม่ถิ่นใหม่ นะครับแต่ว่าตอนนี้ทีมหนึ่งขึ้นไปข้างบนนู้น ครับผมโทรหาพ่อกองอยู่พ่อกองว่าห่างกับพ่อเกียงอยู่ประมาณกิโลนึงว่าอย่างนั้นตอนนี้ โอ้เดินไกลเดินไกลก็เลยไม่ได้เจอสมาชิกนะครับแต่ก็พอรู้แล้วล่ะนะครับว่ามาแอบซ้อมมาอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราค่อยนัดกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ นัดว่าจะลงบ่อไหนนะครับณตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณ20 21ตัวได้นกต่อ21คน นะครับเหลือแต่พ่อสทน้อยแหละ
อืม
หว่านข้าวว่าอย่างนั้นเป็นไงเนาะพ่อสทน้อยนี่ หว่านข้าวแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่า ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า มาเยี่ยมนะครับยังเหลืออีกหนึ่งทีมที่ออกวันนี้ยังเหลือทีมตายามกับ ทีม น้ำมิม
อืมเห็นไปเห็นเข้าไป
<laughs> ยังครับเดี๋ยวจะไปอยู่แถวบ้านนายมว่าอย่างนั้น
อืม
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะมีใครหมานหรือเปล่าวันนี้ออกตั้งหลายทีม แต่ว่ายังไม่เห็นลงลายเนาะว่าใครหมานเนาะครับคงจะหมานคอนเย็นก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับเอ้านี่ก็ถือว่ามาเยี่ยม อีกหนึ่งทีมนะครับที่มาวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเดินทางต่อไปอีกหนึ่งทีมครับวันนี้เดินสายอย่างเดียววันนี้ไม่ได้ต่อนกเลยวันนี้ผมนะครับก็ไปประมาณนี้นะครับผมเอ้าสำหรับวันนี้ครับไปก่อนครับพ่อเกียงครับเดี๋ยวเจอกันวันที่ 13เนาะพ่อเกียงเนาะ
ครับ ครับครับ
วันที่13เจอกันนัดใหญ่นะครับผมมีถ้วยรางวัลมีเงินรางวัลพร้อมนะครับผมค่าสมัคร200 บาทนะครับต่อตัวโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ ก็มาเจออีกหนึ่งทีมนะครับวันนี้ออกมาซ้อมนกนะครับแอบมาซ้อมนกกัน2คนนะครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับเซียนสดใส เป็นยังไงวันนี้เอาตัวไหนมาครับวันนี้มาซ้อม
หน้าล้อม
หน้าล้อมอีกแล้วโอ้
งานหน้าล้อมนี่เราจะไปแข่ง
นกเด็ด เอาตัวนี้เนาะ
แมนบักนี่เราจะไปล่ารางวัล
จะลง ครับ ก็ถือว่าว่างกันอยู่เนาะวันอาทิตย์นะครับไม่ติดงานติดอะไรกันเนาะ
บ่ว่างก็ต้องไป เพราะนัดแข่งขันงัดไงเด้
<laughs> ก็ต้อง ครับผม แต่ว่ามาตัวนี้คือมาตามนกทีเด็ดอะไรนะครับช่างเจสใส
นกอ่าง
อ่างกี่คำตัวนี้
นกอ่างเส้นเบ้จะค่ำหรือคือพยายาม ข่อยก็ว่าพอกัน
เอา
3-4 ค่ำว่าซั่นเด้
3-4 คำ
เขาเจ้าน้ำจนพอแห้งแล้วว่าซั่นว่า
นะครับผม
อยู่นี่เทียมสอสยามบ่เอาตัวอื่นเข้าตุ่มว่าซั่นจะเอาแต่อ่าง
ครับ เอาครับแบบนี้อีกท่านหนึ่งครับผมอีกหนึ่งเซียนครับผมพ่อยาม
กับขนมเด็ดๆว่าซั่น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ โอ้เห็นว่ามาตรงนี้มาประมาณ20 ครั้งแล้วใช่ไหมตรงนี้ <laughs> ใช่ไหมมาตามนกอ่างตัวนี้
อยากสิงานเด้
20 ครั้งอาจจะได้
ถึงแหละผมมาถึงแหละเพราะว่าผมตัวหาเจเลยว่าอยู่แถวทางรถไฟต้องไฟตลอดเลย
ตาม ตะนกอ่างมาเด้
ตามแต่นกอ่างตัวนี้
ปลาตุนพวกเราตายตนหนึ่งเนี่ย
<laughs>
เส้นเมฆมาเมียบ
ไปตอนนี้
หลายเมือ
ไหนมันอยู่โซนไหนครับนี่
ต้นนี้ได้นี่
โอ้ มันยังอยู่ไหมครับตอนนี้ได้ยินไหม
กำลังเขาก็นกอยู่
โอ้เข้าแล้ว
เขาแต่ว่ามันบ่เหยียบไหม
อ๋อ
มันอยู่ห่างๆอยู่
ครับ
นี่ที่เขาไม่ใช่สวนเขานี่
ครับเป็นไงวันอาทิตย์นี้พร้อมเนาะ
พร้อมพร้อมว่าที่พร้อม
พยายามเนาะ ครับผมพร้อมละ
ที่ไปทางไหนอาจารย์
ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกในไลน์อีกว่า จะลงบ่อไหนนะครับก็คือนกประมาณ21ตัวนี่แหละ
โอ้
ก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับก็ก่อนปีใหม่เนาะพยายามเนาะเราได้
ครับครับ
ชุมนุมกันสักนิดสักหน่อยก่อนที่จะแยกย้ายกันญาติพี่น้องมาเนาะช่วงปีใหม่ก็จะยุ่งสักนิดนึง
<laughs> ครับ เออ ปีใหม่ยุ่งสักหน่อย
อันนี้ถือว่าจัดเป็นครั้งแรก
เออ
เนาะครั้งแรก เดี๋ยวต้องมีครั้งที่2ที่3นั่นแหละเนาะ
ครับครับ
อาจจะปีหนึ่งสัก2ครั้งเนาะพยายามเนาะ
ครับครับ
นานๆครั้งหนึ่งก็ถือว่าเราสนุกสนานกัน
ครับ
เนาะวันนี้เอาตัวไหนมาครับวันนี้
เสียงรอมากมานี่
โอ้เจ้าเสียงรอ วันนั้นเอาตัวไหนเสียงรอไหม
เสียงรอ มันไหน
ไม่แน่ใจวันที่13นี่วันอาทิตย์นี่จะเอาตัวไหนเสียงรอตัวเดียวเลยครับโอ้
เสียงรอตัวเดียวแล้วครับ <laughs> กำลังสดกำลังสดตอนนี้
ครับกำลังสดเนาะถือว่ามันก็ไล่ๆเรื่อยๆใช่ไหมครับไล่เรื่อยๆมาช่วงนี้นก
ครับ ทำให้เรื่อยอยู่
ครับผมครับผมเอา ก็ประมาณนี้นะครับผมอีกหนึ่งทีมที่
เอาไปกิน
จะ ลงแข่งขันในวันที่13นี้
13นี่ครับ
ครับผมครับพยายามมาแอบได้ยินตั้งแต่ตอนไหนไม่ทราบ กี่ปีแล้วครับนี่เป็นปีแล้วใช่ไหมนี่ตัวนี้
เป็นปีแล้ว
ตามมาเป็นปีแล้ว
ตามเป็นปีแล้ววันนี้ <laughs> นั่ง
โอ้ยังไม่ได้อีก โอ้โหขนาดพ่อยามนี่คือนกเป็นนกหมานแล้วนะครับนี่ก็คือกินยากใครก็มาหมดแล้วนกดินก็มาแล้วใช่ไหมครับตรงนี้
มาแล้วบ่ลง
โอ้ต่อดินก็ไม่ลงอีก
บ่ลง
โอ้ ครับต้องหาวิธีอย่างอื่นเนาะแต่ว่ามาต่อพระเนี่ยลองดูเผื่อมันคึก
เพื่อฟุก <laughs> เพื่อฟุก
เผื่อฟุกเผื่อมันถึงคาดมันถึงข่าวมัน ครับก็ประมาณนี้แหละครับผม
ครับ
เอาละครับผมก็ถือว่าเยี่ยมวันนี้เยี่ยม ประมาณ4ทีมด้วยกันนะครับ4ทีมวันนี้ก็ออกซ้อมนกกัน
ออกว่อม ออกว่อม
ครับออกวอร์มนกแล้วเพราะว่าจะเจอกันในวันที่13นี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็รอชมนะครับวันที่13นะครับนัดใหญ่เลยนะครับผม มีนกกี่ตัวนั้นเดี๋ยวจะไปดูกันในวันนั้นนะครับเอาละครับผมก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมกับพ่อหยางครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็เซียนสดใสครับผมครับผมเดี๋ยวเจอกันวันที่13ครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับช่างโกที่ เป็น มังคุเทศนะครับพาเดินทางนะครับไปหาทีมงานก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับช่างโกครับเจอกันที่13เนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ